สวัสดีครับ ผมช่างพีทจากบริษัท TOPGAS C&W นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูพามารีวิวเครื่องไฟเบอร์เลเซอร์นะฮะตัวนี้จะเป็นรุ่น King 3015T นะครับ เป็นตัว table แบบนี้ เรามาติดตั้งกันที่ บางปะกงนะครับ ติดตั้งเพิ่งเสร็จเลย แล้วก็ สอนใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รีวิว real ๆกันเลยนะครับ อันนี้รีวิวนิดหน่อยนะครับ ให้ดูนิดหน่อยตู้ control ก็จะแยกออกมาเป็นแบบนี้นะครับ จะไม่ใช่เป็น control คอมพิวเตอร์นะฮะจะเป็น control แบบนี้ เป็น control ทั่วไปคล้ายๆของพลาสมานะครับ แต่เอามาใช้กับเลเซอร์ตู้ control ก็จะแยกออกมาแบบนี้โต๊ะก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ มีรีโมทนะครับ มีรีโมท มีตอนเดิน อันนี้ก็ สอนใช้งานลูกค้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าก็ตัดงานจริงอะไรเรียบร้อยแล้ว มาดูงานตัดกันหน่อยหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงานตัด 6 มิล นะ 6 มิล จะมีสแตนเลสเจาะรู กลมๆ นี้สแตนเลส3 มิล นี้อลูมิเนียมไม่ลอกคราบ 3 มิลนะครับแล้วก็มีเคสตัด เหล็กตะแกรงด้วยนะ ผมไม่รู้มาก่อนว่าตัดได้ ลูกค้าให้ตัดก็ตัดให้นะ นี้10 มิล 10 มิลนะครับ นี้เหล็ก3 มิล นี้สแตนเลส6 มิล แล้วก็อะไรอีกอ่ะนี่เหล็กบางๆนะเหล็กบางๆก็ไม่ต้องพูดถึง ตัวนี้เหล็ก8 มิล แล้วก็ลืมบอกนะครับ เครื่องรุ่นนี้ใช้เป็น power source 1,500 วัตต์นะครับ ตัวซอสก็อยู่ในตู้แอร์ อุณหภูมิ 25 องศาเลย เย็นๆ สบายใจอยู่คนเดียว ใช้เป็น ย่อไฟโบนะครับลูกค้าเลือกเป็นย่อไฟโบราคาประหยัด ตัดง่าย จะอยู่ในตู้ตรงนี้นะครับ ลองดูรอบๆครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดไฟชุด cooling น้ำระบายความร้อน นะแล้วก็มี stabilizer นะครับเลเซอร์ต้องมี stabilizer ลองดูรอบๆครับ เป็นไงบ้างครับ สำหรับเครื่องรุ่นนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยทางบริษัท TOPGAS C&W ลูกค้าอยากให้เซลล์พาไปดูเครื่องจริง หรือว่าอยากให้เซลล์เข้าไปคุยถึงที่ก็ติดต่อเข้ามา ปรึกษาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ